วันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 14:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงเจิมเทียนพรรษาสำหรับทรงพระราชอุทิศ พระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัย และพุทธเจดีย์สถาน ตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร และตามต่างจังหวัด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2564